สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะคะบ่าย 2 โมง แก่ๆ ร้อนๆ เหมือนโอ๊ตแก่ๆ นี่แหละ โอ๊ตมาซื้อกับข้าวที่ Farmer Market นะคะ ไม่ได้มานานมากแล้ว วันนี้ต้องมาเพราะว่าข้าวสารหมดนะจ๊ะ ถ้าไม่มาไม่มีข้าวกินนะจ๊ะทุกคน ไปช้อปปิ้งกันดีกว่า โบ๊ทไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูเยอะนักนะ เพราะว่าโบ๊ทเคยทำวิดีโอ Farmer Market ให้ดูแล้วน่าจะ 2-3 ครั้งเหมือนกัน ไปดูวิดีโอเก่ากันก่อนละกันนะจ๊ะ มาดูกันละกันว่าวันนี้โบ๊ทจะซื้ออะไรบ้างนอกจากข้าวสาร ที่แน่ๆคือน้ำพริกโหล อยากกินน้ำพริกจ้ะน้ำพริก ไปดูกันเลยจ้ะ ถนนโล่งนะวันนี้ วันนี้วันศุกร์นะคะ ที่โล่งนี่เพราะว่ายังเป็นกลางวันอยู่ ถ้าเป็นช่วงเลิกงานอะ 4-5 โมงนี่แน่นเหมือนกันนะคะ นี่นะจ๊ะ ตลาดฮิสพาโน ตลาดเม็กซิกันนะทุกคน คนที่ทำงานในนี้ส่วนใหญ่จะพูดภาษาสเปน เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะ ที่นี่นะ ต้องเอาถุงมาเองนะจ๊ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่บ้านป้าโอ๊ตตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกแล้วนะ ถ้าจะใช้ต้องซื้อเองนะ ต้องพกถุงไปเองนะ ซื้อกับข้าวอะ่ะ เดี๋ยวเราเอารถเข็นกันก่อน ข้าวสารนะจ๊ะทุกคน เป็นข้าวหอมมะลินะ ไม่ไปต่อไปต่อ คร่าวๆแล้วกัน คนไม่เยอะวันนี้คนน้อย เป็นเพราะยังกลางวันอยู่มั้ง อันนี้จะเป็นพวกซอสต่างๆ ขนม อันนี้จะเป็นซอสไทย โบ๊ทมีอยู่แล้วไม่ได้ซื้อหรอก อ๋อ สิ่งที่จะซื้อก็คือหอยนางรมนะจ๊ะ หอยนางรมอยู่ไหน นี่ไงหอยนางรม ก็มีหลายอย่างนะ อันนี้ซอยซอสหวานมีอยู่ยังไม่หมด นี่ไงหอยนางรม ตาเด็กสมบูรณ์ ตาอะไรก็ได้ได้หมด ด้านโน้นก็จะเป็นเกาหลีนะคะ กิมจิตู้ไอติมตรงนั้นตู้ไอติม แล้วก็จะเป็นเนื้อแช่แข็งนะจ๊ะ เดี๋ยวว่าจะไปหาน้ำพริก oyster sauce อันนี้ภูเขาทองไม่เคยเห็น อันนี้3 เหรียญ เมื่อกี้ตาเด็กสมบูรณ์กี่เหรียญก็ไม่รู้ ซื้อไปแล้วอะ อ๋อ3เหรียญ69เหมือนกัน แต่เหมือนจะเยอะกว่าหรือเปล่านะ อันนี้850กรัม อันนี้660กรัม ตา 3.49 ตาเด็กสมบูรณ์เยอะกว่า ก็ราคาแพงกว่าเล็กน้อย ไปดูน้ำพริกกันดีกว่า นี่มี ซอสไก่ด้วยอะ ซอสไก่ อันนี้ซอสสุกี้ ซอสสุกี้ตาเด็กสมบูรณ์ ผมจะลองซื้อไปชิมดูบดมีพันท้ายนรสิงห์ที่เคยกิน หาไม่ได้แล้วบดซื้ออร่อยดีไปบดกินไม่ได้อร่อยดี กินแล้วท้องเสีย เดี๋ยวลองซื้อเด็กสมบูรณ์ไปกินดู ตรงนี้ก็จะเป็นติ่มซำทั้งหลายไง ที่กะทิอร่อยดี จะเอากะทิไปทำไอติมกะทิดู เอาไปสัก4กระป๋อง สี่นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอส ถั่วเหลืองนะ เดี๋ยวต้องซื้อขวดเล็กไปให้มิสเตอร์กันบนโต๊ะกินข้าวหมด ตรงนี้ก็น้ำมันนะคะ น้ำมันต่างๆ น้ำมันงาที่บ้านใช้ยังมีอยู่ นี่ราคา ปกติเบิร์ก็ซื้อยี่ห้อเนี่ย3 บาท อันนี้บาทเดียวเอง มี2 บาท เอานี้แล้วกัน ผงปรุงต่างๆ ซาลาเปา เกาหลีหมดเลยนะคะเกาหลี ผงปรุงแห้งๆบะหมี่ นี่พริกไทยพริกแกงต่างๆ ผลไม้กระป๋องตรงนี้แหละที่โบซื้อนะ ก็จะมาซื้อลูกตาลในน้ำเชื่อมสัก2กระป๋องนะคะ2กระป๋อง ก็เงาะ จะมีเงาะสับปะรด เงาะธรรมดา ลำไยก็มีนะลำไย อันนี้ปดเดาว่าน่าจะเป็นปลาร้านะจ๊ะปลาร้าแต่ว่าปดไม่กินนะกินไม่เป็นปดเคยกินตอนเด็กๆปู่ทำไม่เคยซื้อกินไม่เคยกินอย่างของคนอื่นนี่ภาษาไทยเลยนะจ๊ะลิ้นจี่ มาแล้วนี่น้ำปลาหวานนี่ของไทยนะจ๊ะ น้ำปลาหวานน้ำพริกแกงแดงพริก เครื่องปรุงผัดไทยต้มยำสำเร็จรูป น้ำพริกใบกะเพรา อันนี้คือเอาไว้ทำกับข้าวอยากได้แบบน้ำพริกที่คลุกกินกับข้าวได้ยังไม่เจอ อันนี้ปลาป่นกุ้งป่นเคยซื้อไปอะ ทำไม่เป็นไงกินเปล่าๆเค็มปีเลย เขาต้องเอาไปผสมทำกับน้ำพริกหรือแกงอะไรนี่แหละเพราะดูใน YouTube ทำไม่เป็น กระเทียมดอง มะนาวดองก็มีนะอันนี้มันปูเสวย อร่อยดีนะเอามันปูเสวยไปสักโหลหนึ่งแต่น้ำพริกที่กินประจำอ่ะไม่มี โอ้ my gosh ตกใจหมดเลยไฟดับ อันนี้มันปูเหมือนกันแต่คนละยี่ห้ออันนี้มันกุ้งอันนี้มันกุ้ง เอาไว้ทำข้าวก็ได้มันปูมันกุ้งอันนี้ก็มันปูนะคะ เครื่องต้มยำ ผัดไทยเขาอยากได้ น้ำพริกน้ำปลาหวานทำเป็นเดี๋ยวน้ำพริกไม่น่าจะมีอันนี้กระเทียมเจียว หาต่อไป นี่พวกชอบกินจะบอกว่ามันแพงนะห่อหนึ่งอ่ะ3 เหรียญกว่านะ กินแบบแก้ยากก็ได้กิน2 คำก็หมดแล้วอ่ะ4 เหรียญกว่า อันนี้เผือก ให้ดู3 เหรียญ4 เหรียญอ่ะกินแก้อยากหมดแล้ว อันนี้ กุ้ง นี่ก็อร่อย นี่ก็จะเป็นพวกบะหมี่สำเร็จรูปนะมาม่าก็มีนะเนี่ย มาม่าแกงเหลืองมาม่าธรรมดา เนี่ยแต่ผมไม่กินมาม่าเพราะชอบกินโจ๊ก ดูแล้วไม่น่าจะมีแบบที่กินตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศขนมหวาน ไม่ได้ซื้ออะไร ของใช้ก็มีนะกระมัง จานพลาสติก หม้อ ซึ้งก็มีนะซึ้ง แล้วก็ถ้าไปด้านหลังตรงนู้นจะเป็นของอินเดียแล้วนะ พวกนี้จะเป็นของอินเดียแล้วนะ ตรงนี้คือส่วนของอินเดียทั้งหมดเลย โอ้ยมีผงชาไข่มุกด้วย เอาไปชงเอง ไม่เคยซื้อหรอกนะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของขนมนะจ๊ะ แล้วเขาจะมีฟากนู้นเคยไปแล้วนะ ก็มีผักข้างในนู้นเป็นผักนะคะ ผลไม้ส้ม นี่มะละกอสุกนะ อันนี้ผักนะจ๊ะ อันนี้ กวางตุ้ง เอานิดหน่อย กวางตุ้ง เดี๋ยวหาคะน้านี่เนี่ยคะน้าไม่ค่อยสดเท่าไหร่คะน้าเหลืองละ เก่าละ พอมีนี่เขียวๆอยู่ เอาสัก3ห่อ คะน้า3แพ็ค บะหมี่ เต้าหู้ นมถั่วเหลืองเพราะชอบกินเต้าหู้ เอาแบบนุ่มๆซิลเคนเลย อันนี้มันแบนวะทำไมมันเล็กกว่า อันนี้จะเป็น soft นี่ extra silken มาใหม่ มันแบนกว่าเดิมอีกอะ อันนี้มันจะหนากว่า ก็ได้ ไป2อัน เอา soft ไปอีก2อัน ตรงนี้ก็แคชเชียร์จ่ายตังค์แล้วนะ นี่นะคะทุกคนของป้าโอ๊ตก็เอาถุงมาด้วยนะคะ เอามาใส่ เอารถเข็นมาเก็บที่นะจ๊ะ ไปกลับบ้านกัน นี่นะคะที่โบ๊ทได้มานะคะ เท่านี้แหละที่โบ๊ทจับใส่รถเข็นทั้งหมดนะคะ น้ำพริกที่โบ๊ทตั้งใจไปซื้อไม่มีนะคะ วันนี้ไม่เป็นไรเพราะโบ๊ทเพิ่งได้น้ำพริกกุ้งเสียบของฝากจากเพื่อนที่กลับไทย แล้วก็ซื้อน้ำพริกกุ้งเสียบเหมือนกันมาจากเพื่อนใน Facebook นะคะ กินอันนั้นไปก่อน วันนี้ค่าเสียหายไม่ถึง100 เหรียญนะคะ ไปละคุณค่าที่มาดู บ๊ายบาย